วันนี้มาทำอะไรกันครับ
วันนี้มาให้กำลังใจพี่ๆ present ผลิตภัณฑ์
ใช่ครับมาให้กำลังใจพี่ๆครับ
มากิน
เชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ถามโดนัทเลยค่ะถามโดนัทเลยค่ะถามโดนัทได้เลยค่ะ
ใครครับ
ครับเชียร์ทุกคนเลยครับอาจารย์
โอเค ตอบดีครับ ตอบดี
เอาไปติดกันก่อน
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากครับ
เหนื่อยไหมครับ
นิดหน่อยครับ
ทุ่มเทเต็มที่
เต็มที่ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
โอกาสจะคว้าแชมป์
เอาคว้าแชมป์
เอานี่ติดเลยไหม เอามือมาติดก่อน
มีครับ ไม่
เคยมีใครอยากทำเลย
เราจะเริ่ม present
ยัง
ได้น้องมาช่วยแล้ว
ก็คือมันอยู่ในการขึ้นรูป เราไม่ได้ทำเป็นแบบนี้ก็เราขึ้นรูปใหม่
แบบเอาไป หั่น ใช่ไหมคะมันก็แบบแตกหัก กัดเข้ามาตอนที่
ร้านขนมสอดไส้ ช้อน กรรมการ5ท่าน ปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เราจัด Product Development Contest แต่ว่าชื่อหน้าเห็นไหมครับว่ามันเป็นมินิวันนี้เนี่ยคือ เล็กๆครับ เล็กๆเราจัดแบบออมมือนะครับอาจารย์ต้องเกริ่นนำก่อนถึงที่มาการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่า คนที่เรียนวิทยาศาสตร์อาหารเนี่ยจะมีวิชาหนึ่งที่ชื่อว่าวิชา Food Innovation ซึ่งปีนี้เนี่ยพี่ปี2เนี่ยเขาเรียนเป็นวิชาเลือกนะครับอาจารย์ก็เลยคิดว่าจะเอาผลงานของพี่ๆเขาเนี่ย
ไหนปี2ยกมือสิคะปี2ตื่นเต้นไหมวันนี้น้องๆมาเชียร์
มาจากกลุ่ม บุริคาเกะเทอราเปียค่ะ ฟูริกาเกะนะคะเป็นผงโรยข้าวของประเทศญี่ปุ่นผงโรยข้าวนี้นะคะ ดิฉันให้คำนิยามว่าการกินอาหารเป็นยาแทนการกินยาเป็นอาหารค่ะ โดยเรานะคะจะใส่ทั้งโครงปลานิลค่ะที่มีแคลเซียม แล้วก็มีการใส่สมุนไพร
นี่นะคะก็คือผลิตภัณฑ์รูปร่างของผลิตภัณฑ์ของดิฉันนะคะ ก็คือจะมีรสดั้งเดิมรสต้มยำเผ็ดน้อย และรสต้มยำเผ็ดมากค่ะ และพิเศษไปกว่านั้นนะคะ ก็คือรสของหม่าล่าค่ะ
ตบมือให้กับผลงานที่ชื่อว่าฟูริกาเกะเทอราเปียอีกครั้งหนึ่งครับฟูริกาเกะเทอราเปียน่าสนใจไหมครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวปวรัตน์ปานทิพย์ค่ะ
และดิฉันนางสาวสุภาพรประทิปนาถลางค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเรานะคะ จะมานำเสนอข้าวตังเมี่ยงคำค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ไปรู้จักที่มาของข้าวตังกับเมี่ยงคำก่อนนะคะ เพื่อ ให้เกียรติ ผู้ที่ ขึ้นมาครั้งแรกค่ะ step ที่ 3 นะคะนำข้าวไปขึ้นรูปค่ะรูปพิมพ์เป็นรูปหัวใจนะคะ เพื่อสื่อถึงเอกลักษณ์ของใบชะพลูค่ะ จากนั้นนะคะก็ตักข้าวใส่พิมพ์แล้วก็ใช้ช้อนคนเล็กน้อยค่ะ step
จากนั้นนะคะนำข้าวตังที่เตรียมไว้ค่ะ มาราดน้ำซอส โดยเครื่องเมี่ยงบนข้าวตังนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยถั่วลิสงค่ะ กุ้งแห้ง ขิงอ่อน มะพร้าว หอมแดง มะนาว และใบชะพลูค่ะ ค่ะ ไฮไลท์ของเรานะคะ ก็คือข้าวตังเป็นรูปหัวใจนะคะ แสดงถึงเอกลักษณ์ของใบชะพลูค่ะ รสชาติของข้าวตังเมี่ยงคำจะมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเมี่ยงคำค่ะ ค่ะกลุ่มของพวกเรานะคะก็ จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ กราบเรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีน้องๆ และก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ค่ะดิฉันชื่อนางสาวเกวดีมณีฉายค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวสุภาสุวรรณโรจน์ค่ะ
ค่ะ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอในผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าทาร์ตขนมใส่ไส้ค่ะ แรงจูงใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ คือในส่วนของทาร์ตไข่เนี่ยเป็นขนมทานเล่นที่นิยมกันในหมู่ของวัยรุ่น และขนมใส่ไส้เนี่ยเป็นขนมไทยโบราณ ที่ในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะหาทานได้ยาก เราจึงนำเอาทั้งสอง ชิ้นเนี่ยมาผสมผสานเพื่อที่จะยกระดับขนมไทยโบราณเนี่ยให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการ mix and match ก็คือการนำไส้ขนมลงไปในตัวแป้งทาร์ตที่เตรียมไว้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยหน้านวลจากนั้นนำขนมไปอบที่อุณหภูมิบน 180 องศาเซลเซียส แล้วก็ที่อุณหภูมิของไฟด้านล่างนะคะ ที่อุณหภูมิ 230 องศาเซลเซียสประมาณ 15 นาทีค่ะ แล้วก็นำออกจากเตาอบค่ะ นี่นะคะก็คือแบบจำลองของทาร์ตขนมใส่ไส้ค่ะ ในตัวทาร์ตนะคะ เป็นการดัดแปลงระหว่างทาร์ตตะวันตกที่สอดแทรกความเป็นไทย คือเราจะเติมสีกลิ่นของใบเตยเข้าไปในตัวของแป้งทาร์ตค่ะ แล้วก็ในตัวของแป้งห่อไส้นะคะ เป็นการทำแป้งห่อไส้ตามรูปแบบเดิมของขนมใส่ไส้ค่ะ ในส่วนของไส้ขนมนะคะ ผสมผสานระหว่างมะพร้าวขูดฝอยกับน้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็กะทิราดหน้าก็คือเป็นน้ำกะทิโอบล้อมด้วยไส้ขนมหวานมันตัดรสด้วยกะทิราดหน้าค่ะ
ค่ะกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็ชื่อว่ากลุ่มวันเดอร์ปากผนังครับ ซึ่งเรามีผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบแปรรูปครับ อาจจะฟังดูเหมือนเฉยๆนะครับข้าวเกรียบเนี่ย แต่ถ้าหากว่าเราได้ลองนำเสนอดูเนี่ยทุกๆคนจะต้องว้าวครับ ครับผมนายณัฐวัฒน์เอี่ยมอักษรครับ
ค่ะดิฉันนางสาวสุภการหลอเลิงค่ะ
ครับผม topic วันนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือ มูลเหตุและแรงจูงใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ กระบวนการผลิต คุณลักษณะและจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ สุดท้ายก็คือกลยุทธ์การตลาดครับ สำหรับมูลเหตุและแรงจูงใจเนี่ย แบบเดิมเนี่ยข้าวเกรียบที่ทุกๆคนเคยเห็นเนี่ยมันจะเป็นแผ่นบางๆใช่ไหมครับ และผมก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนเนี่ยเคยกินแล้วก็เคยชิมรสชาติของข้าวเกรียบแบบดั้งเดิมในท้องตลาดกันมาแล้ว ซึ่งเราได้ทำการสำรวจตลาดพบว่าข้าวเกรียบในท้องตลาดเนี่ยมันไม่มีความแปลกใหม่ และมีรสชาติที่ใกล้เคียงกัน อีกทั้งยังมีลักษณะเป็นแผ่นบางๆ ก็ยังเหมือนกันอีก เราก็เลยได้รับหัวข้อนวัตกรรมอาหารพื้นบ้านมา จึงมีการผสมผสานระหว่างข้าวเกรียบแบบใหม่ ซึ่งเราจะทำเป็นแบบเส้นเพื่อให้มีความสะดวกต่อการรับประทาน และก็สามารถบรรจุในภาชนะที่มันเป็นกระป๋องสูงๆได้ครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือมีการปรับปรุงรสชาติให้มันเป็นรสชาติเกี่ยวกับอาหารพื้นบ้านก็คือเราเลือกเป็นรสชาติต้มยำครับ
หนอเลยครับ
นี่จะเป็นผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายของเราครับ ก็คือจะเป็นรูปแบบที่มันเป็นแผ่นเหมือนในท้องตลาดทั่วไป แต่ว่ารสชาติเนี่ยจะมีความแตกต่างเป็นเอกลักษณ์ของเราเอง แล้วก็จะเป็นแบบ น้ำพริก น้ำพริกคล้ายๆน้ำพริกกากหมูครับ แต่ว่าของเราจะเป็นน้ำพริกเป็นข้าวเกรียบแทนครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จุดเด่นของเราก็คือเป็น ข้าวเกรียบรูปแบบเส้นเอ้ยรูปแบบเส้นครับ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้กลุ่มของวันนี้ทางแบรนด์เราก็จะมานำเสนอสินค้าใหม่นะคะ ก็คือชื่อว่านัดนัด Lunch Box ต้มยำกุ้ง Flavor Herb and Smell ค่ะ ก็คือ ชื่อนัดนัดเนี่ยเราได้แรงบันดาลใจมาจากเส้นพาสต้าที่เราจะเอามาทำก็คือได้จากเส้นฟูซิลี่ค่ะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายตัวน็อตซึ่งมันจะเป็นเกลียวค่ะ ส่วน Lunch Box เนี่ยก็คือเราจะทำอยู่ในรูปแบบของอาหารกล่องค่ะ แล้วก็รสชาติเราจะใช้เป็นรสชาติ ต้มยำกุ้งค่ะ แล้วก็จะมีน้ำเสริมเข้ามา ในสินค้าของเราค่ะ ก็คือเป็นน้ำสมุนไพรค่ะ ค่ะมูลเหตุและแรงจูงใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือทางแบรนด์เราเนี่ยได้ต้องการที่อยากยกระดับ อาหารไทยพื้นฐานให้เป็นที่รู้จักในมุมกว้างมากขึ้นค่ะ รวมทั้งมองถึงคนในยุคปัจจุบันตอนนี้คือต้องการความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ ความแปลกใหม่ในการรับประทานอาหารค่ะ ตอบโจทย์ลูกค้าทั้งวัยรุ่นแล้วก็วัยทำงาน มีการนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ที่เราได้เรียนรู้มา แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ค่ะ ในกระบวนการทำเพื่อให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดค่ะเด่นของสินค้าเรานะคะ ซึ่งจากปกติเราจะเห็นเป็นน้ำเป็นใส่ในแก้วปกติใช่ไหมคะ แต่อันนี้เราจะมาทำเป็นอยู่ในรูปของหยดน้ำค่ะ ซึ่งเรียกกระบวนการนี้ว่า spherification ค่ะ เป็นเทคนิคหนึ่งของการทำอาหารแบบ molecular gastronomy ค่ะ ซึ่งอาศัยการรังสรรค์อาหารให้อยู่ในรูปแบบใหม่ดึงดูดความสนใจ แต่ว่ายังคงความอร่อยของวัตถุดิบอยู่ค่ะ น้ำแรกนะคะก็จะเป็นน้ำผึ้งมะนาวค่ะ ตามสโลแกนที่ว่ามาม่าเกาหลีที่ว่าเผ็ดยังไม่เด็ดเท่าน้ำผึ้งมะนาวซีดค่ะ ก็คือน้ำนี้ก็ จะเหมาะกับสำหรับคนที่ต้องการความสดชื่นนะคะ
ต่อไปนะคะจะเป็น น้ำสับปะรดนะคะ ใช้สโลแกนว่า ลองคำแรกอาจยังไม่หลงรัก
อาจไม่หลงรักแต่ถ้าดื่มน้ำสับปะรดไปสักพักอาจจะหลงรักหมดหัวใจค่ะ
สักพักอาจจะตกหลุมรักหมดหัวใจค่ะ น้ำสับปะรดนะคะจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเยียวยาลิ่มเลือดตัวเองนะคะจากการอกหัก
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำฝรั่งนะคะ ตามสโลแกนที่ว่าเด็กดีต้องกินผัก ส่วนเด็กน่ารักต้องกินน้ำฝรั่งนะจ๊ะ ซึ่งเหมาะกับคนที่ต้องการให้ตัวเอง perfect ค่ะ ต้องใช้ตัวช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งค่ะ
ต่อไปนะคะ
เด็กนี่คือคำคมเด็ก
ตามสโลแกนว่า
ดื่มน้ำมังคุดช่วยแก้เหงา แต่ถ้ามาจีบเราเธอจะไม่เหงาอีกต่อไปนะคะ
อันนี้เขาเรียก
ตัวนี้นะคะสำหรับคนที่ช่วงนี้กำลังเหงานะคะ
ขาย สุดๆนะ
เอาน้ำมังคุดให้กับคนที่ชอบกินได้นะคะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือน้ำกระเจี๊ยบค่ะ ตามสโลแกนที่ว่า
ดื่ม
อยู่ไปก็ไร้ค่ากินน้ำกระเจี๊ยบดีกว่าอร่อยดีค่ะ ซึ่งเหมาะสมกับคนที่ตัดพ้อเรื่องหัวใจแล้วนะคะ แต่เราต้องลุกสู้ต้องลุกสู้ค่ะ เพราะเรากินน้ำกระเจี๊ยบค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวปอนรัตน์วงศ์อนุรักษ์กุลค่ะ
ดิฉันนางสาวนริศราศรีจันทร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์อาหารรูปแบบใหม่ค่ะ ที่มีชื่อว่า Mango Sticky Rice ค่ะ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ เราได้แรงจูงใจมาจากเราคิดว่าคนไทยสมัยนี้ค่ะ หันมาบริโภคขนมหวานจากตะวันตกมากขึ้นค่ะ แล้วก็ละเลยการทานขนมหวานของไทยไปเลยค่ะ เราจึงนำ ขนมหวานของไทยนะคะ มาผสม mix รวมกันค่ะ ขนมที่เรานำมาผสมรวมกันนะคะ ก็คือจะเป็นขนมสองชนิดก็คือข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ แล้วก็ลูกชุบนะคะ เรานำมาผสมกันค่ะ ให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ โดยที่รสชาติและก็เนื้อสัมผัสนะคะ เปลี่ยนแปลงไปจากรูปแบบเดิมค่ะ เพิ่มความน่าสนใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็สามารถรักษาเก็บได้นานขึ้นค่ะ แล้วก็ ทำให้ขนมไทยของเรานะคะ เป็นที่รู้จักกับเด็กสมัยใหม่มากยิ่งขึ้นค่ะของเรานะคะ จะมี3 layer ค่ะ layer แรกนะคะจะเป็นเจลลี่มะม่วงค่ะ แล้วก็ layer ที่2จะเป็นข้าวเหนียวมูนค่ะ แล้วก็ layer สุดท้ายนะคะ จะเป็น ถั่วเขียวกวนค่ะ ก็คือเป็นลักษณะคล้ายลูกชุบนะคะ
Inbox มาสั่งของกับเราเราก็จะทำสดใหม่ต่อวันค่ะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ ต่อไป ก็จะเป็นโลโก้ของเราค่ะ โลโก้ของเราจะประกอบไปด้วยรูปมะม่วงนะคะ ซึ่งเป็นรูปแบบผลิตภัณฑ์สุดท้ายของเราค่ะ แล้วก็จะมีชื่อก็คือ Mango Sticky Rice นะคะ ก็คือเป็นชื่อของผลิตภัณฑ์ของเราที่แปลว่าข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกยังไงกับผลงานครับ
รู้สึกว่า ใช้เวลาระยะเวลาในการทำนะคะคุ้มค่าค่ะ เห็นผลงานตัวเองออกมาดีขนาดนี้ รู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะ
อืมขอบคุณมากครับ อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
รู้สึกยังไงบ้างครับกับผลงาน
ก็รู้สึก ประทับใจกับผลงานตัวเองค่ะ
ใช้เวลาเยอะไหมครับ
ในการทำก็ พอสมควรค่ะ
อ๋อครับตั้งใจเต็มที่เลยใช่ไหม ครับขอบคุณมากครับ
อันนี้ก็เพียงแค่ชิมนะไม่ต้องกินอิ่มนะ แล้วที่กินกันอย่างเดียวเหรอนี่ อันนี้ไม่ต้องกินเพื่ออิ่มนะครับ กินเพื่อชิมนะครับ ดูน้องๆปีหนึ่งเตะปากกันใหญ่นะฮะข้างหลัง ดูข้างหลังนี่คือเผ็ดมากครับกินเมี่ยงคำแล้ว
เอา คุยกับเจ้าของผลงานหน่อยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ รู้สึกดีค่ะ ดีใจค่ะที่ว่ามีคนชอบทำแล้วมีคนชอบค่ะ
อ๋อแล้วงานนี้ทำเต็มที่ไหมครับทั้งสองคน
ตอนนี้ถึงเวลาที่
เต็มที่มากค่ะอาจารย์เต็มที่สุดๆ ตั้งใจทำกับงานนี้มากๆค่ะทั้งรายละเอียดต่างๆ
อืม
ทุกอย่างตั้งใจค่ะ
อืม
กินไม่เต็งไหนปากป๊อก ป๊อกเลย เดียว
อ่าครับ ผลงานเป็นไงบ้างครับกลุ่มนี้
คะ
เหนื่อยไหม
การโหวต
เหนื่อยค่ะเหนื่อยมาก
แล้วภูมิใจไหมครับกับงานที่ได้
ได้ค่ะ
อ้าวเร็วไหน
หมดแล้วค่ะ
เอาสัมภาษณ์หน่อยคนทำ
คะ
สองคน รู้สึกยังไงบ้างกับผลงานครับ
รู้สึกโอเคค่ะ
โอเคเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยเนาะเออ
เหนื่อยมากค่ะอาจารย์
เหนื่อยมากภูมิใจไหมครับกับงานที่ได้
ก็ภูมิใจค่ะที่ทำออกมาได้สักทีแล้วค่ะ
อ๋อครับขอบคุณมากนะครับ
อาจารย์มันตกแล้วอาจารย์นี้
เอาหลบบ้านเลยเอาไปกินที่บ้าน ครับขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ ได้แก่ ข้าวตังเมี่ยงคำและนัดนัดลันช์บ็อกครับ ขอเชิญทีมข้าวตังเมี่ยงคำรับรางวัลก่อนครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.อรรถกรพรหมวีครับให้เกียรติในการมอบรางวัลครับ ตอนนี้ทุกสื่อนะครับได้มาทำข่าวแล้วพรุ่งนี้คอยดูนะครับ ปรบมือให้กับทีมนัดนัดลันบ็อกอีกทีหนึ่งครับ ความยินดีด้วยครับกับทีมวันเดอร์ปากพนังนะครับ และทีมต่อไปนะครับทีม Mango Sticky Rice ครับรับรางวัลดีเยี่ยมเลยครับ ครับขอแสดงความยินดีกับทีม Mango Sticky Rice ด้วยครับปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ทีมต่อไป ปรบมือให้กับทีมฟูริกาเกะทาราเปียอีกครั้งหนึ่งครับ พร้อมที่จะเหยียบเสมอนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทาร์ตขนมใส่ไส้อีกครั้งหนึ่งครับ รางวัลชนะเลิศ Mini Product Develop รางวัลชนะเลิศ Mini Product Development Contest 2020 ประจำค่ำคืนนี้ได้แก่ ทาร์ตขนมใส่ไส้ครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านคณบดีนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.นฤมลมาแทนครับให้เกียรติในการมอบรางวัลสูงสุดในค่ำคืนนี้นะครับซึ่งรางวัลชนะเลิศได้รับเงินสด 2,000 บาทเป็นขวัญและกำลังใจพร้อมทั้งเกียรติบัตรนะครับแล้วก็แผ่นป้ายสำหรับผู้ชนะครับ ตบมือให้กับทีมชนะอีกครั้งหนึ่งครับ
ดีใจค่ะ แล้วก็ ก็หายเหนื่อยค่ะ
หายเหนื่อยโอเคพูดอีกนิดนึงพูดอีกนิดนึง คือจะร้องไห้จะร้องไห้พูด
เอาให้มิวร้องไห้แทน
ให้มิวพูดมิว
ก็คุ้มกับที่นอน เกือบตี 2ทุกคืนค่ะ
เขาบอกว่าคุ้มกับความทุ่มเทนะครับเราไม่ต้องบอกดีก็ได้เราบอกว่าความทุ่มเทนะครับทีนี้มีคำถามจากอาจารย์นิดนึง เราคิดว่าการมาได้ทำแบบนี้ครับ ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองได้แสดง ความสามารถในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับนอกจากที่เรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกว่าต้องทุ่มเทอย่างหนักแล้วความรู้สึกอื่นๆที่จะถ่ายทอดให้กับรุ่นน้องเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่า เราได้พัฒนาแบบแนวคิดใหม่ๆในการ พัฒนาผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ
ให้เพื่อนอีกคนหนึงครับ
ก็ได้รู้สึกว่าได้โชว์เกี่ยวกับความคิดตัวเองความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ช่วยกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งขึ้นไปอีกอะค่ะ
ครับ ขอบคุณทีมนี้มากครับ ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึงครับดังๆครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ กิจกรรมใน
ครับ งานในวันนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยวันนี้บรรยากาศงานสนุกสนานมากค่ะ เด็กนักศึกษาเราเต็มที่มากเลยค่ะ เหลือเชื่อว่าจะมีหลายผลิตภัณฑ์ที่ พัฒนาขึ้นมาจากนักศึกษาปริญญาตรีของเรา และก็บางผลิตภัณฑ์เนี่ยคิดว่าปังมากค่ะ จะต้องส่งเสริมจนถึงขั้นที่ว่าจำหน่ายได้อย่างแน่นอน
อืม
รอพบกับผลิตภัณฑ์ที่มาจากหลักสูตรวิทยาศาสตร์อาหารและนวัตกรรมนะคะ เร็วๆนี้ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ดาวครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
งานวันนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับ
กิจกรรมวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาในหลักสูตรวิทยาศาสตร์อาหารและนวัตกรรมนะครับได้มาแสดงความคิดสร้างสรรค์แสดงไอเดียในการ สร้างนวัตกรรมเพื่อโจทย์ของเราก็คือเพื่อยกระดับอาหารพื้นบ้านนะครับ ซึ่ง
อืม
งานโดยรวมเนี่ยเราก็เห็นว่า คึกคักเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามีนักศึกษาเกือบทั้งสำนักวิชาเลยมาร่วมกิจกรรมนะครับ
อืม
แล้วก็ความพิเศษก็คือโดยเฉพาะผลงานทั้ง
อืม
6 ชิ้นงานเนี่ยถือว่ามีความพิเศษมาก แล้วนักศึกษาเนี่ยเขาทำมาได้เกินความคาดหมายนะครับที่เราตั้งไว้ก็แสดงให้เราเห็นว่าเด็กของเราเนี่ยมีศักยภาพที่สูงเลยทีเดียว ที่ถัดจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะส่งเสริมต่อเพื่อสร้างเวทีแบบนี้เนี่ย
อืม
มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงฝีมือ ปีหน้าเนี่ยเราจะจัดกิจกรรมแบบนี้เป็นกิจกรรมใหญ่ของสำนักวิชาเลยครับ
ครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ ครับ ตอนนี้ไม่พอที่เป็นมินิเนี่ยมันก็ใหญ่แล้วนะครับ
เอาไหม
ไม่เป็นไรไม่ต่อเลย
ทีนี้ก่อนที่
ไม่
เราจะเข้าสู่การแข่งขันนะครับ
อาจารย์ต่อเองแหละ
ต้องเกริ่นนำนิดนึงว่า product ที่มาแข่งในวันนี้เนี่ยเราเน้นแข่งไอเดีย
ทำไม่รู้เหรอ
อ่ะวันนี้นะครับก็ขอมาสัมภาษณ์นิดนึงเนาะว่าแบบ
ความคิดสร้างสรรค์นะครับส่วนเรื่องคุณภาพหรือรสชาติของตัวผลิตภัณฑ์เนี่ย
มาร่วมงานอันนี้ครั้งแรกใช่ไหมแล้วแบบรู้สึกยัง
ใช่
เขาต้องไปพัฒนาต่อนะครับ
ไงที่เขาจัดวันนี้
อันนี้กรุณาทุกท่านที่ให้โชว์ไอเดียนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือไอเดียตลาด
ก็ ตื่นเต้นสนุกดีเพราะว่าพี่เขามี product เยอะมาก
เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันเนี่ย
อ๋อ จริงๆเห็นว่าแบบอันนี้อาจารย์ก็เลี้ยงด้วยใช่ไหมน้ำเนี่ย
อาจารย์แทนอยากจะขอเรียนเชิญท่านคณบดี
ใช่อาจารย์เลี้ยง
ดีมากเลยส่วนนี้ก็กินไปแล้วแก้วหนึ่ง
ได้ กล่าวกับ
ดีไหม
ผู้ร่วมกิจกรรมในวันนี้
เหมือนกันดี
เออ
สักเล็กน้อยเกี่ยวกับงานนี้ครับ
อร่อย
แล้วทีนี้อ่ะแบบเห็นว่าเขามี product อยู่เยอะมากใช่ไหมมีประมาณหกไหม
เรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรนฤพลแทนครับ
ประมาณ
เล็ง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 ๆไว้ยังว่าแบบชอบ
หกอย่าง
product ไหน
ไหนปีสองยกมือ
ชอบข้าวเกรียบข้างหลังเลย
ปีสอง
ข้าวเกรียบ
ตื่นเต้นไหมวันนี้น้องๆมาเชียร์
นี่ นี่ก็ว่าข้าวเกรียบก็ดีนะ
ตื่นเต้น
แต่เราอย่าไปบอกใครนะเราเก็บไว้เป็นความลับ
บอก
ไม่ต้องรู้นะทุกคน
รู้กันอยู่แค่สอง
เออรู้กันอยู่แค่สองคนโอเคเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนอื่นกันเนาะ
ก็ ขอปรบมือให้ปีสองเลยค่ะ ปีหนึ่งอ๋อมากันทั่วหน้านะคะ
นี่ครับปีหนึ่งเนาะยกมือด้วย นี่คุณโจนัส
ปีหนึ่งวันนี้ก็มาสังเกตการณ์นะคะบรรยากาศของ
<laughs> ขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหม
mini product contest
เอาได้
ได้
ของเรานะคะปีหน้าจะยิ่งใหญ่กว่าไหม
<laughs> เนี่ยอยากจะถามว่าแบบมาที่นี่อ่ะเป็นยังไงบ้าง
น่า
มาร่วมงานเนี่ย
จะยิ่งใหญ่กว่าไหม
อ๋อก็รู้สึกดีครับบรรยากาศดีมาก
ยิ่งใหญ่กว่านะคะ
อ๋อบรรยากาศดีใช่ไหม
ดังนั้น
ใช่
นี่
พี่ก็บอกว่ายังไม่ออก
รู้ไหมว่าเขาจัดกันที่ไหนเนี่ย
ที่ตึกนวัตกรรม
ใช่ไหมคะ นะคะวันนี้
นี่ อยากจะบอกเลยว่าตึกเนี่ยเป็นตึกของสำนักเรา
ขอให้กำลังใจเนาะ
ใช่
สำนักวิชาของเรานะคะก็ปีนี้
ใช่แล้วทีนี้อ่ะ มาเข้าร่วมครั้งแรกใช่ไหมอยากรู้ว่าแบบ product เนี่ย
จัดงานขึ้นมานะซึ่งเป็นงานที่พวกเราภูมิใจมากนะคะที่จัดมาเพราะว่า
เล็งๆไว้เนี่ย ชอบของใครของอะไรยังไงบ้าง
อ๋อ
หลักสูตรของเราได้
หรือบอกได้ไหม
ถ้า
ปรับปรุงมาเป็น
หรือเป็นความลับ
วิทยาศาสตร์อาหารและ
ก็บอกว่าชอบทุกกลุ่มเลยดีกว่า
นวัตกรรมเกษตรศาสตร์
ชอบทุกกลุ่มตอบ play safe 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 และ
และนวัตกรรม ดังนั้นแล้วเนี่ยนะคะ
จริงๆอ่ะเลือกไว้แล้วว่าชอบอันไหนแต่ว่าไม่บอก
วัตถุดิบที่เป็นทางด้านการเกษตรแล้วก็
เป็นความลับเนาะ
ใช่
อาหารนะคะโจทย์ของปีนี้เป็นเรื่องของ
แต่ว่า พูดด้วยคำพูดที่ดีว่าแบบชอบทุกกลุ่มอะไรเงี้ย
ใช่
นวัตกรรมไป
อ่าพี่ครับขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหม
นะคะตามที่ความสามารถของตามความเหมาะสมกับ
อ่า เป็นไงบ้างงานนี้แบบ
กาลสมัยนะคะ ก็ปีนี้ครูก็ขออวยพรนะคะให้การ
พี่เตรียมตัวอะไรยังไง
ก็คือ
ทำ Mini Product Development นะประสบความสำเร็จแล้วก็
อาจารย์ มีเวลาให้เราทำค่ะเป็นเวลา2 สัปดาห์
เป็นปฐมฤกษ์นะคะสำหรับรายวิชา
เราก็ เริ่มทำตั้งแต่
นวัตกรรมอาหารนะคะก่อนที่จะไปสู่
ก็คือเริ่มทำตั้งแต่สัปดาห์แรก โดยความตั้งใจก็คือเราลองผิดลองถูก
นวัตกรรมอาหารตัวจริงในเทอม 2นะคะในเทอมหน้านะคะครูก็ขอให้การแข่งขันเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของผลิตภัณฑ์โจทย์วันนี้นักศึกษา
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราทำจน วันนี้ที่เรามานำเสนอค่ะ มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเพิ่มมากขึ้นแบบ เพิ่มมากขึ้นแบบ หน้ามือเป็นหลังมือได้
อ๋อ
ปีหนึ่งสามารถมีส่วนร่วมได้โดยการที่
แล้วพี่คิดว่าแบบเวลา2 อาทิตย์ใช่ไหมที่พี่ทำอ่ะมันเพียงพอไหมในการทำสร้าง product ออกมา
ทำอะไรคะแปะสติกเกอร์และก็ยังช่วยคอมเมนต์
ถ้าเป็น mini project แบบนี้ค่ะพี่ว่าก็เพียง
ใน
มันก็สมควร
พอค่ะ
ผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ด้วย
แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาไว้ปีหน้านะ
โอเคครับสู้ๆนะ ขอบคุณครับ
ที่ร้านกล้าดีของเรานะคะ
ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับพี่
แล้วก็ข่าวดีเซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์ยังไม่พอเซอร์ไพรส์นะคะ
นี่จะบอกว่าเป็นแบบ หนุ่มหล่อของสาขาเราของพี่ปีสองนี่คือหล่อสุดแล้วเพราะว่ามีผู้ชายคนเดียวเนาะ
วันที่ 18 ธันวาคม 2563 นี้ เราจะมี
<laughs> พี่รู้สึกไงบ้างที่เป็นผู้ชายคนเดียว
งานสำคัญของสำนักวิชาของเราเอง
ก็ รู้สึก
รู้สึกดีไหมแบบมีผู้หญิงรายล้อมใช่ไหม
นะคะก็คือการแข่งขันตอบปัญหาเกษตรอาหาร
ใช่แรกๆก็จะรู้สึกแปลกหน่อยแต่ว่าหลังๆนี้พี่ก็ชิน
นะประจำปี
พี่ทำ
แล้ว
2505 เราจะให้คุณเอา
product อะไรครับที่พี่
วันนี้
ผลิตภัณฑ์นะคะ
ทำวันนี้
พี่เป็น
พร้อมกับคำถามฉุกคิดในเรื่องของนวัตกรรมอาหาร
ข้าวเกรียบปลาแบบว่าแปรรูปครับปกติน้องเห็นข้าวเกรียบแบบเป็นแผ่นบางๆใช่ไหม
ไป จัด present
อ๋อใช่ใช่ใช่
หนาๆใช่
ที่
ใช่
แล้วของพี่เนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือน snack ไว้กินเล่นแบบเป็นเส้นๆมันจะ
1,500 เลยค่ะ นะคะ 1,500 เลยนะคะ
คนกินเนี่ยจะรู้สึกแปลกใหม่มากกว่าครับ
และจะเป็นโจทย์คำถามที่เกิดขึ้นสำหรับ
อ๋อแบบทำแบบเก๋ไปอีกแบบก็คือ
ใช่
วันที่ 18 ธันวาคมนะคะสำหรับทีมที่ชนะเลิศของเราด้วย
มีความแปลกขึ้นมากกว่าเดิมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วทีนี้อ่ะ
นะคะ
ตื่นเต้นไหม
ครูก็
ก็ดูน้องๆมาดูกันเนี่ยพี่ก็ตื่นเต้นแบบว่าใจตุบๆ
ขอให้ การทำ mini product development
อยู่
พี่หวังไหมว่าพี่จะได้ที่หนึ่ง
เริ่มต้นในวันนี้นะคะขอให้โชคดีทุกทีมค่ะ
ก็ ไม่ต้องหวังในเรื่องเนี้ยพี่ก็มั่นใจอยู่แล้วว่าจะได้ที่อ่ะ
โอ้โห อันนี้คือมีความมั่นใจมาก
มีความมั่นใจมากครับ
โปรแกรมนี้ต้องขอบคุณท่าน
100% อ่ะมั่นใจประมาณ
ครับ
คณบดีนะครับ
ล้าน
ล้านเกินเลยอะ
ที่ให้เกียรตินะครับกล่าวเปิดเวทีตรงนี้นะครับ
ขอให้ได้ขอให้โดนนะพี่ครับขอบคุณครับ
เราจะเริ่มการแข่งขันกันเลยก่อนเริ่มการแข่งขันเสียงสัญญาณในการกลิ่นเข้ามาเสียงก็คือ8 นาทีนะครับพอครบ10 นาที